มาชมนะครับงานติดตั้งโช้คฝาท้ายไฟฟ้าใน fortuner นะครับวันนี้เปลี่ยนใหม่เลยนะครับเป็น โอ อี เอ็ม ตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ทดสอบระบบนะครับ ตอนที่มานี่คือเปิดไม่ขึ้นแล้วนะครับตัวนี้ กรที่หนึ่งดูดกรที่สองดูดนะครับเรียบร้อย เดี๋ยวทดสอบการหนีบนะครับ ทดสอบการหนีบผ่านนะครับ ทดสอบผ่านกุญแจรีโมทหน่อยฮะ รอสักครู่นะครับ ทดสอบผ่านกุญแจรีโมทหน่อยครับ รอขอกุญแจหน่อยครับ ขอกุญแจกับลูกค้าหน่อยนะครับกุญแจกับลูกค้า ทดสอบให้ครบนะครับว่าเปิด ผ่านรีโมทใช้งานได้ไหมเปิดฝาท้ายได้ไหมนะครับ เปิดจากรีโมทนะฮะอันนี้ปิดจากรีโมทได้นะครับ เดี๋ยวเปิดจากรีโมทอีกทีฮะ โอเคนะครับแบบนี้ฮะ ใครที่สนใจเปลี่ยนฝาท้ายไฟฟ้ากับเราก็ walk in หน้าร้านได้เลยใช้เวลาทำไม่เกินสามสิบนาทีครับ